วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ จริงๆ วันนี้เราเลือก location กว้างๆแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาเราเดิน move ย้ายมุมเนี่ยมันสามารถสร้างมุมมองใหม่ๆได้ เจาะ detail รายละเอียดกันนะครับ ไปดูว่าการถ่ายแคบๆ มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง อย่างเช่น รถคันนี้เปลี่ยนล้อเป็น Lenso Venom PT4 นะครับ ก็คือการเจาะ detail รายละเอียดให้เห็นสิ่งที่เราโฟกัสชัดๆ กดถ่ายเข้าไปครับปึ๊บเป็นไงฮะ แค่นี้เองง่าย ๆ เลย สวัสดีครับ ผมต้น Lenso นะครับ เป็นช่างภาพที่บริษัท Lenso วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคหรือการถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ เราไปดูกันว่ามุมกล้องในโทรศัพท์มือถือนั้นที่เป็น 0.5 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 นั้นแตกต่างกันยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โทรศัพท์วันนี้ที่เราใช้กันนะครับ เป็น iPhone 14 Pro นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการ setting กล้องโทรศัพท์ iPhone นั้นเซตกันอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่ เมนู setting ในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เราไปดูการตั้งค่า กล้องเราเลือก format ของรูปเป็น High Infinity นะครับเพื่อจะได้ภาพที่เป็น Apple ProRAW นะครับผม อย่าลืมเปิด grid นะครับ จุดตัด 9 ช่อง ProRAW คล้ายๆ เหมือนกับว่ามันเป็นไฟล์ RAW เราสามารถเอารูปไปตกแต่งได้ เราจะถ่ายโดยได้คุณภาพไฟล์ที่ 48 ล้าน พิกเซลนะครับ จากนั้นเรามาเปิดกล้องคาเมราของเรานะครับ เพื่อนๆจะเห็นข้างบนจะเขียนว่า RAW เต็มที่ RAW max ปรับตั้งค่าเป็นโทนได้ว่าเราอยากใช้โทนแบบไหน สามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้ contrast เยอะ ภาพปกติ หรือว่าจะใช้ภาพโทนสีสว่าง หรือจะใช้แบบติด warm หน่อยๆ ถ้าเพื่อนๆอยากยืนใกล้ๆ แล้วให้มันเห็นรถเต็มคัน ยืนใกล้มากแต่รูปรถไม่เต็มคัน เพื่อนๆสามารถกดที่ 0.5 ที่เป็นมุมขยายนั่นก็คือเลนส์วายนั่นเองครับ แต่เลนส์วายนั้นจะทำให้สัดส่วนรถผิดเพี้ยนไป ผมอยากให้ทุกคนใช้ที่มุมกล้องเลข1ก็คือมุมปกติ standard ทั่วไป ผมชอบมุมกล้องเลข1แต่เราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย โดยการที่เราเดินเข้าไปปุ๊บ แล้ว กดถ่ายอย่างนี้ แล้วมุมรถที่สวยที่สุดก็คือการจอดรถ 45 องศา แล้วหักล้อโชว์นิดหนึ่งนั่นคือการถ่ายรถที่สวยมาก หรือเราจะเข้าไปแล้วเฉียงเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วถ่ายมุมกดเพื่อที่จะเห็นรถเต็มคันในมุมสูง หรืออีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมชอบใช้เป็นประจำก็คือ ผมถ่ายช้อนหรือมุมเสยนั่นเอง โดยการที่เราใช้เลนส์วายแล้ว เสยเข้าไปแบบนี้ มันจะทำให้รถดูใหญ่มาก หรือสิ่งของที่เราโฟกัสอยู่ใกล้ๆ จะทำให้ดูใหญ่ขึ้นไป มันทำให้รถดูแบบสวยงามอีกแบบหนึ่ง หลายคนอาจจะงงว่าการล็อกแสงการปรับแสงนั้นทำยังไง เรากดโฟกัสไปที่ตัวรถ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีรูป คล้ายๆหลอดไฟอยู่ข้างๆ เราสามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้เพื่อการปรับแสง ให้ under หรือ over under ก็คือแสงมืดลง over ก็คือแสงสว่างขึ้นนั่นเอง อย่างภาพนี้รถตัวสีขาว เราอยากให้ท้องฟ้ามีรายละเอียดมากขึ้น เราก็ดึงแสงลงมาหน่อยนึง แล้วก็กดถ่าย จริงๆวันนี้เราเลือก location กว้างๆแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาเราเดิน move ย้ายมุมเนี่ยมันสามารถสร้างมุมมองใหม่ๆได้แต่จริงๆแล้วการถ่ายรถเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นที่กว้างแบบนี้เสมอก็ตามนะครับอาจจะเป็นที่ที่เป็นรูปตึกอะไรอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ background สวยๆหน่อยหรือหน้าร้านคาเฟ่ต่างๆที่ผมเคยเห็นก็สวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมท้ายกันถ้าแบบเราใช้ มุมกว้างแล้วถ่ายเสยขึ้นไปมันจะให้มุมมองภาพที่แปลกไปขนาดไหนนี่ครับอย่างคันนี้เป็น Fortuner ป้ายแดงถ้าเราถ่ายด้วยมุมกว้างก็จะเห็นมุมมองรถที่แบบแตกต่างขึ้นไปโดยใช้มุมกว้างถ่ายหรือเราจะถ่ายแคบๆเพื่อจะให้เห็นเน้นโลโก้หรือยี่ห้อรถก็จะได้อีก feel หนึ่ง ผมจะพาทุกคนไปถ่ายแบบเจาะ detail รายละเอียดกันนะครับไปดูว่าการถ่ายแคบๆมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอย่างเช่นรถคันนี้เปลี่ยนล้อเป็น Lenso Venom PT4 นะครับรัดด้วยยาง GC1 นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายยังไงอันดับแรกนะครับเปิดกล้องขึ้นมาเราเลือกที่เลข2หรือเลข3นั่นเองก็คือการเจาะ detail รายละเอียดให้เห็นสิ่งที่เราโฟกัสชัดๆกดถ่ายเข้าไปครับปึ๊บเป็นไงฮะ แค่นี้เองง่ายๆเลยจะให้เห็นโลโก้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมจริงๆแล้วนะครับการถ่ายรูปรถนั้นไม่จำเป็นต้องถ่ายเต็มคันเสมอไปเราอาจจะถ่าย detail เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นล้อหรือยางหรือว่าของแต่งต่างๆทำให้การถ่ายรูปรถนั้นไม่เกิดความน่าเบื่อจนเกินไปนะครับผมขอขายของนิดนึงนะฮะล้อ Lenso Venom VT4 นะครับที่เป็นเทคโนโลยี LITETECH+ การผลิตแบบใหม่ของเราส่วนล้อตัวนี้นั้นรัดด้วยยาง GC1 เขามี rim guard เพื่อปกป้องล้อสวยๆแบบนี้เลยเป็นยางที่นุ่มเงียบรีดน้ำดีตอบโจทย์พ่อบ้านแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาใช้งานอีกโหมดหนึ่งในโทรศัพท์ iPhone นะครับนั่นก็คือโหมด Portrait นั่นเองจริงๆแล้วโหมด Portrait เนี่ยมันจำเป็นต้องถ่ายคนเสมอไปจริงๆมันก็ถ่ายรถได้กันนะครับเดี๋ยวผมพาไปทดลองให้ดูดีกว่าอันดับแรกนะครับทุกคนเราเปิดกล้องขึ้นมาเลย แล้วหมุนไปที่โหมด Portrait แล้วเราก็ลองส่องดูเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับว่าฉากหลังมันเริ่มเบลอไปแล้วถ้าอยากให้เบลออีกเรากดเลข3ก็ได้นะครับซึ่งโหมดนี้ครับเป็นการถ่ายแบบเลนส์ซูมนั่นเองซึ่งก็คือเป็น telephoto ใช้มุมต่ำๆหน่อย โอเคมาดูกันครับผลลัพธ์ที่ได้จากการถ่ายโหมด Portrait นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆหลังเบลอแล้ว เทียบกับรูปที่ไม่ได้ถ่ายด้วยโหมด Portrait หลังไม่เบลอเลยพอดูเป็นโหมด Portrait หลังจะเบลอขึ้นมาหน่อยเราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับถ้าอยากให้เบลอมากกว่านี้โดยการกดที่ Edit แล้วกดไปที่เลข F นั่นก็คือ F stop นั่นเองทำให้หลังเบลอมากยิ่งขึ้น อันนี้คือการถ่ายแบบหลังไม่เบลออันนี้คือการปรับให้มันเบลอ สวยงาม จริงๆ การเลือก location ก็สำคัญกับการถ่ายรถเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้เป็นแนว perspective ถ้าเรายืนถ่ายไกลๆ แล้วเราซูมเข้าไปที่รถ ทำให้ข้างหลังเกิดการดึงเข้ามาแล้วทำให้หลังมันเบลอมีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือถ้าใครถ่ายใกล้ๆ แล้วให้เห็นฉากหลังแบบกว้างๆ ก็จะกลายเป็นอีกแบบนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น perspective เสมอไป จริงๆ แล้วการถ่ายรถนั้นมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน บางคนอาจจะชอบถ่ายแบบหลังเบลอๆหน่อย บางคนอาจจะชอบถ่ายกับฉากต่างๆนั่นเองนะครับ อย่างเช่นที่ผมเห็นไปถ่ายตามเยาวราช ถ่ายตามวัดต่างๆ เพื่อที่จะขายความอลังการของฉากข้างหลังนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการแชร์เทคนิคในการตั้งค่ากล้องถ่ายรถยนต์โดยมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่ายังไง การ set grid ยังไง การใช้มุมมองแต่ละมุมมองยังไง นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมมาแชร์เทคนิคอะไรอีกพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ฝากไว้ด้วยว่าล้อ Lenso Venom VT4 นั้น สวยงามลงตัวแน่นอน การผลิตเทคโนโลยี LITETECH+ นั้นทำให้ล้อนั้นมีความเบาและแข็งแกร่งตั้งแต่เกิดนะครับ การผลิตล้อเบาๆอย่างเงี้ยต้องผ่านโปรแกรม Finite Element นะครับผม ซึ่งโปรแกรมเนี้ยคือการลดทอนสิ่งที่ไม่ได้รองรับแรงกระแทกออก แต่ว่าล้อยังคงความแข็งแรงเหมือนเดิม Lenso มอบการรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมฝากไว้ว่าการถ่ายรูปนั้นไม่มีผิดไม่มีถูก ใครถ่ายยังไงชอบแบบไหน ถ่ายแบบนั้นได้เลยครับ ผมอยากให้ทุกคนถ่ายรูปอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ